ทำสงครามไวรัสขึ้นมาแล้วมันได้อะไร สงครามไวรัสจะได้อะไรขึ้นมาประเทศมหาอำนาจจะได้อะไรขึ้นมาคือได้ขายยา ขายยามากไหมทำไมต้องถ้าขายยาจริงทำไมคนในประเทศเขาต้องติดติดมากด้วยเป็นแสนคนเลยนะครับทำไมติดมากมายขนาดนั้นนะครับทั่วโลกติดกันตอนนี้ห้าล้านกว่านะครับห้าล้านต้นๆและมุ่งสู่หกล้านและเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านนะครับแบบนี้เขาก็ขายยาวัคซีนไอ้ขอไปฮะขายยารักษาก็พอแล้วก็กำไรพอแล้ว เราเข้าใจแบบนั้นใช่ไหมความจริงไม่ใช่นะฮะ เขาต้องการขายวัคซีนทำไมอ่ะ วัคซีนมันมีมูลค่ามากกว่า เพราะ ประชากรในโลกเนี่ยมี เจ็ดพัน ล้านคนท่านผู้ชมคิดดูฮะขายวัคซีนให้กับคนเพียงครึ่งหนึ่งของโลกคือ สามพันห้าร้อย ล้านคนจะได้รับเงินเท่าไหร่ นะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าถ้าจะขายวัคซีนในอัตราดังกล่าวต้องให้อะไรคนติดเชื้อมากๆพอคนติดเชื้อมากๆคนก็ยิ่งกลัวมากยิ่งกลัวมากจะต้องมาซื้อวัคซีนมากๆเพราะทุกคนก็จะต้องรักษาชีวิตทำอย่างไรก็ได้รัฐบาลประเทศไหนก็ต้องแห่ซื้อวัคซีนเพื่อให้ประชาชนของประเทศนะครับสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องการต่อสู้กันระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเด็นเชิงการต่อต้านนะครับ สหรัฐอเมริกายังคงโจมตีจีนอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีหลังจากพรรครีพับลิกันนะฮะได้ข้อเสนอแนะให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าการโจมตีจีนนั้นจะทำให้คะแนนนิยมภายในประเทศของตนเองนั้นเพิ่มสูงขึ้น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ทั่วโลกฮะปรากฏการณ์ทั่วโลกเกิดอะไรขึ้นโควิด สิบเก้า ก็ทะลุห้าล้านกว่าเข้าไปแล้วนะครับอินเดียก็เตรียมที่จะ เปิดเที่ยวบิน นะยี่สิบห้าพฤษภาคมขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันยังคงทุบสถิติ ระดับใหม่ นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าอินเดียเตรียมอนุญาตให้สายการบินต่างๆเปิดทำการบินภายในประเทศได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เป็นต้นไปจาก การสัญจรทางอากาศหยุดชะงักมานานถึง สอง เดือนจากการเปิดเผยของการล็อกดาวน์เพื่อชะลอการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รัฐบาลนิวเดลีได้สั่งระงับเที่ยวบินภายในประเทศขนส่งผู้โดยสารจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านคนนะครับและสินค้าใน ไปทั่วอินเดียในไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับเพียงไม่กี่วันหลังจากที่มีการยกเลิกเที่ยวบินระดับประเทศเพื่อลดความเสี่ยงในการนำผู้นำเรื่องของการติดเชื้อ นะครับ ในขณะที่พายุไซโคลนอัมพันดุ ก็ปรากฏว่าทำคนเสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบสอง คนเจ้าที่กาชาดนะ พระจันทร์เสี้ยวแดงแสดงความหายนะนะให้กับอินเดียปากีสถานขออภัยฮะบังกลาเทศนะครับ การบินโกลาหลนะฮะ แล้วก็สำนัก สนามบินโกลาโกกาลาจมน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าผู้เสียชีวิต ไปแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง คน หลังไซโคลนอัมพันนะพัดเข้าอินเดียแล้วก็บังกลาเทศสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง นะครับ บ้านเรือนเสียหายจำนวนมากฮะเมืองโกตาโกกาตานะครับรัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดียได้รับผลกระทบหนักสุดถึงขั้นปิดสนามบินนะฮะเนื่องจากสนามบินจมน้ำส่วนเขต คอกนะครับบาซาที่ตั้งค่ายผู้อพยพโรฮิงญาในบังกลาเทศเกิดฝนตกหนักแล้วก็ลมพัดแรงจัด แต่ไม่เสียหายนะฮะ ในขณะที่ ไซโคลนอัมพันถล่มเอเชียใต้นะก็ตายไปยี่สิบสี่แล้วตอนนี้นะครับห่วงสุขภาพอนามัยที่ ตึงมือจากโควิด สิบเก้า อยู่แล้วนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าพายุไซโคลนอัมพันถล่ม <coughs> ซึ่งมีประชาชนนะฮะชายฝั่งที่มีประชาชนของอินเดียและบังกลาเทศส่งผลทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายแล้วก็ตอนนี้ประชาชนก็เตือนประชาชนรับมือน้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์หลังเขื่อนแตกไปสองเขื่อนก่อนหน้านี้นี่ก็คงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ นะครับ ก็ Human Rights Watch ก็บอกว่าถูกทหารทากาทำร้ายนะครับเตรียมโมดีก็เตรียมลงพื้นที่สำนักข่าว เอ เอฟ พี กับ Agency นะครับรายงานว่าตัวเลข จาก ไซโคลนอัมพันอยู่ไม่ต่ำกว่า การเสียชีวิตตอนนี้จาก ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบสี่ ขึ้นมาเป็นไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า รายในอินเดียและบังกลาเทศเหยื่อส่วนใหญ่จะถูกไฟฟ้าช็อตนะฮะต้นไม้ล้มนะครับ ประชาชนต้องอยู่อย่างไม่มีไฟฟ้านะสภาพทั่วไปเสียหายทั้งน้ำท่วมฉับพลัน ต้นไม้ขนาดใหญ่ถูกถอนรากถอนโคน นะครับโรฮิงญาโวยถูกทหารบังกลาเทศทำร้ายอยู่ระหว่างบนเกาะนะครับ น้ำท่วม ส่วนนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีเตรียมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นผมเคยเรียนไว้ฮะหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากจะเกิดขึ้นตอนนี้ก็คงเห็นชัดนะกำลังถล่มเลย ในหลายพื้นที่ภาคเหนือนะของไทยเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักด้วย ในขณะที่คาร์ลอสกอนนะครับหลบหนีกลับมาดำเนินคดีที่ญี่ปุ่นนะก็โตเกียวก็ขอมอบ โตเกียวเตรียมขอตัว อดีตทหารกรีนเบอเร่ของสหรัฐอเมริกานะช่วยอดีต ซี อี โอ ของนิสสันมาดำเนินคดีที่ญี่ปุ่น สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่า อัยการญี่ปุ่นแถลงจะขอตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดนจากสหรัฐอเมริกาให้ส่งไมเคิลเชเรอร์นะครับอดีตทหารรบพิเศษกรีนเบอร์เรตนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับบุตรชายบีเตอร์นะครับที่ถูกจับกุม ที่รัฐ แมสซาชูเซตส์ ให้กลับมาดำเนินคดีที่ญี่ปุ่นนะครับจากข้อหาช่วยให้อดีต ซี อี โอ ใหญ่ของนิสสันคาร์ลอสกอนนะครับออกนอกประเทศนะก็เป็นคดีที่เกิดความขัดแย้งระหว่างญี่ปุ่นนะ กับบริษัทนิสสันแล้วก็ปรากฏว่าผู้บริหารนิสสันก็ หนีออกนอกประเทศพอหนีออกนอกประเทศก็โจมตี อัยการของญี่ปุ่นโจมตีความยุติธรรมของญี่ปุ่นนะครับก็เลยเป็นประเด็นเชิงความขัดแย้งจนถึงขณะนี้ นะครับสถิติโลกนะผู้ติดเชื้อหนึ่งวันกว่าแสนคนฮะทรัมป์เสนอจัด summit จี เจ็ด นะแบบเจอตัว นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี กับเอเจนซี่รายงานว่าองค์การอนามัยโลกบอกว่าวันเดียวฮะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะสายพันธุ์ใหม่ มากกว่า หนึ่งแสนหกพัน รายนะครับถือว่าเป็นการทุบสถิติตัวเลขครั้งใหม่นับจากโควิด สิบเก้า ระบาดในอู่ฮั่นหลายปีที่แล้วนะครับขณะที่ ในอีกด้านหนึ่งทรัมป์นะเสนอไอเดีย เสียงสุดเฟื่องนะเสนอให้จัด summit จี เจ็ด นะฮะแบบเจอตัวเป็นๆในอเมริกันเพื่อยืนยันนะครับว่าสถานการณ์กลับมาเข้าสู่ปกติแล้ว ด้านจีนตอบโต้นะทวิตประมุขทำเนียบขาวที่กล่าวหาปักกิ่งสังหารหมู่นะชาวโลกด้วยไวรัสยืนยันว่าจีนพยายามทำดีที่สุดในการปกป้องประชาชน รวมทั้งดำเนินการ ความโปร่งใสและความรับผิดชอบและสนับสนุนให้นานาชาติร่วมมือต่อสู้เรื่องของโควิด สิบเก้า นะนี่ก็เป็นอีกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ สภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าราคาน้ำมันกับราคาทองตอนนี้ดิ่งลงนะฮะสามสิบดอลลาร์สหรัฐนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ทำการปิดลบนะครับกังวลสหรัฐอเมริกาใกล้ผ่านกฎหมายควบคุมบริษัทจีนจดทะเบียนใน Wall Street นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว Market Watch นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ได้แรงหนุนจากอุปสงค์นะครับสัญญาณฟื้นตัวหลังรัฐบาลประเทศต่างๆผ่อนคลายล็อกดาวน์สกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ส่วน Wall Street นะครับปิดลบท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนขณะที่ทองคำดิ่งลงหนักกว่าสามสิบดอลลาร์สหรัฐ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ผวานะฮะ จีนฉวยโอกาสนะฮะ หุ้นถือโอกาส หุ้นดิ่งจากโควิด สิบเก้า ก็เข้าซื้อนะฮะสินทรัพย์ยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดคือเป็นเจ้าของเลย South China Morning Post นะครับ รายงานว่ากลุ่มสวเจ็ดคนของสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้รัฐมนตรีคลังสตีฟมนูชินหาทางสกัดบรรดาบริษัทจีนฉวยโอกาสนะครับ ราคาหุ้นที่ดำดิ่งสืบเนื่องจากวิกฤตโควิดนะฮะ ก็ เข้าซื้อทรัพย์สินยุทธศาสตร์ต่างๆของสหรัฐอเมริกานะครับในหนังสือที่ส่งถึง มนูชินนะครับในกลุ่มสมาชิกสภาโดยสวมาโกนะครับ มูริโอนะฮะจากริพับลิกันนะครับแล้วก็เหล่าสวระบุว่าพวกเขาตัดสินใจนะครับออกมาเรียกร้องในเรื่องดังกล่าวหลังจากที่รับรายงานที่น่ากังวลว่าบริษัทจีนทั้งหลายที่รับการสนับสนุนจากรัฐบาล กำลังติดต่อไปยังธนาคารต่างๆขอคำแนะนำและอำนวยความสะดวกในการจัดซื้อนะครับบริษัทสัญชาติสหรัฐอเมริกาและยุโรปที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็จีนใช้วิธีนี้เลยเข้าฮุบธุรกิจของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะร้ายเหมือนกันนะจีนนะ ในขณะที่จีนเนี่ยก็ขู่ตอบโต้หากนะครับสภาของสหรัฐอเมริกาผ่านร่างกฎหมายนะเปิดคว่ำบาตรจีนนะประเด็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าปักกิ่ง จะตอบโต้หากพบว่าสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาผ่านกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งหาทางคว่ำบาตรจีนเกี่ยวกับมาตรการโควิด สิบเก้า จากการเปิดเผยของโฆษกสภาแดนจีนนะครับก็มีการเปิดเผยแบบนั้นนะครับความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจกระพือเพื่อมนะครับหนักหน่วงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยต่างฝ่ายต่างสาดโคลนกันไปมาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งล่าสุดก็จะมีการออกกฎหมายที่จะเล่นงานจีนทุกวิถีทางแล้วก็ไม่ให้มีจีนมีการซื้อหุ้น ท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเรียนในเชิงการสังเคราะห์ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจคือหนึ่งมันจะเกิดสงครามมันจะเป็นสงครามอาวุธมันจะเป็นสงครามไวรัสถ้าไม่เกิดสงครามอาวุธมันจะต้องเกิดสงครามไวรัสตอนนี้ชัดเจนนะ มันเกิดสงครามไวรัส ทำไมเพราะว่าฝั่งสหภาพยุโรปสภาวะเศรษฐกิจของยุโรปมันตกต่ำพอตกต่ำปุ๊บนะอย่างเงี้ยทุกรอบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ทำสงครามสงครามโลกที่สองก็ทำสงครามแบบเนี้ยเพื่อฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจและก็ได้ขายอาวุธ บางคนอาจจะสงสัยทำสงครามไวรัสขึ้นมาแล้วมันได้อะไร สงครามไวรัสจะได้อะไรขึ้นมาประเทศมหาอำนาจจะได้อะไรขึ้นมาคือได้ขายยา ขายยามากไหมทำไมต้องถ้าขายยาจริงทำไมคนในประเทศเขาต้องติดติดมากด้วยเป็นแสนคนเลยนะครับทำไมติดมากมายขนาดนั้นนะครับทั่วโลกติดกันตอนนี้ห้าล้านกว่านะครับห้าล้านต้นๆและมุ่งสู่หกล้านและเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านนะครับแบบนี้เขาก็ขายยาวัคซีนไอ้ขอไปฮะขายยารักษาก็พอแล้วก็กำไรพอแล้ว เราเข้าใจแบบนั้นใช่ไหมความจริงไม่ใช่นะ เขาต้องการขายวัคซีนทำไมอ่ะ วัคซีนมันมีมูลค่ามากกว่า เพราะ ประชากรในโลกเนี่ยมี เจ็ดพัน ล้านคนท่านผู้ชมคิดดูฮะขายวัคซีนให้กับคนเพียงครึ่งหนึ่งของโลกคือ สามพันห้าร้อย ล้านคนจะได้รับเงินเท่าไหร่ นะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าถ้าจะขายวัคซีนในอัตราดังกล่าวต้องให้อะไรคนติดเชื้อมากๆพอคนติดเชื้อมากๆคนก็ยิ่งกลัวมากยิ่งกลัวมากจะต้องมาซื้อวัคซีนมากๆเพราะทุกคนก็จะต้องรักษาชีวิตทำอย่างไรก็ได้รัฐบาลประเทศไหนก็ต้องแห่ซื้อวัคซีนเพื่อให้ประชาชนของประเทศนะครับสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ได้ มูลค่าอย่างต่ำฮะ สามพันห้าร้อย ล้านคนเนี่ยจะต้องฉีดครึ่งหนึ่งของประชากรของโลกตีอย่างต่ำเลยนะครับที่มีประชากรของโลก เจ็ดพัน ล้านคน นั่นหมายถึงว่าวัคซีนจึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามีคุณค่า นะครับและมีมูลค่าสูงอย่างมากเลย นะครับหลังจากนี้ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจเนี่ย <coughs> เรื่องของการสาดโคลนไปมาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาทำก่อนการเลือกตั้งและผมเรียนไว้ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะนำเรื่องโควิด สิบเก้า มาใช้ในการเลือกตั้ง นะครับและต้องโจมตีจีนเป็นสำคัญนะคนในสหรัฐอเมริกาต้องติดเชื้อมากๆยิ่งติดเชื้อมากสามารถมีความชอบธรรมในการจ่ายเงินเยียวยา เก้าหมื่นแปดพัน บาทให้ทุกๆครอบครัวในสหรัฐอเมริกาได้ นะครับและเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า จะเป็นประเด็นในการปราศัยหาเสียงและสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการแฉกันเองเปิดเผยกันเองในสหรัฐอเมริกาจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนสิ่งเหล่านี้เชิงสังเคราะห์ไว้แล้วตอนนี้ก็ทยอยเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ มันใช้เวลาหน่อยนะมันใช้เวลาหน่อยนะครับทุกอย่างมันเริ่มชัดขึ้นนะฮะเขาต้องโจมตีจีนเพราะโจมตีจีนทำให้คะแนนนิยมมันเพิ่มสูงขึ้นยิ่งสกัดจีนโน่นนี่นั่นยิ่งมี action เท่าไหร่นะสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นแม้กระทั่งสงครามทางการค้าสงครามอาวุธก็ต้องมุ่งแบ่งแยกและปกครองจีนเป็นสำคัญเลยนะครับประเทศไหนสนับสนุนจีนก็เล่นงานอย่างเต็มที่สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นบนโลกนี้ สงครามมันคือความโหดเหี้ยมนะไม่ว่าจะเป็นสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธก็แล้วแต่มันคือความโหดเหี้ยมเป้าหมายคือชัยชนะเราเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีนหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐอเมริกาเราต้องเอาตัวรอด ในสถานการณ์แบบนี้ให้ได้ตามหลักที่ชื่อว่า Balance of Power หรือการสมดุลของอำนาจนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน